สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า พบกับดาวอีกแล้วนะคะ กับช่องอร่อยติดดาว
ไปติดดาว
วันนี้
มาท่ามกลางลมหนาว
หนาว
<laughs> ลมโอ้
กินข้าวเช้าเด้อ
ตำส้มแต่เช้า
ตำส้มแต่เช้าเลย นี่อ่ะใส่เม็ดกระถินด้วย
ข้าวเหนียว เหนียวหนึ่งห่อใหญ่
อืม
ข้าวเหนียวขาวๆข้าวเหนียวมัน <laughs> โรยกระถิน
อ่า
แล้วก็นี่ อ่อมเนื้อ
อ่อมเนื้อเด้ออ่อมเนื้อ
เสร็จ
แซ่บแซ่บอ่อมเนื้อ แซ่บบ่ มาเด้อ ข้าวเช้า
เข้า เข้างานนำกัน
ข้าวไง อืมส้มตำ ท้าลมหนาวไปเลย อืม
จะเซ็ต
อืม
ตำส้มอาหารที่อร่อย
กินได้ทุกวัน
อืม อืมหอมมาก
อืม
หอม ลมเห็นบ่ ท้องฟ้า อึมครึมจังคือฝนจะตกอยู่อีหนาว
อืม ไม่รู้จะหนาวหรือจะฝน
อากาศเพชรบูรณ์
บรรยากาศเพชรบูรณ์
โอ้ปีใหม่ผาซ่อนแก้วขึ้นมาได้เลย
คนเยอะมาก อืม
อืม เป่าป๊บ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 นี่เห็นบอกใหญ่เลย โอ้
อืม
อืม อร่อย มันคุ้ม
หนาว
ร้านฝนอยู่ อืมก็หิน อืม
อืม
เดี๋ยวมาป้อก่อน หนาว แต่อยากกิน
วันนี้ตำมะละกอ สุกเหรอมะละกอเหิม
ก็สุกไงจำได้
<laughs> มะละกอเหิม เหลืองๆ ต้นหอมนะคะ
อืม
อืม อืม อืม ครับ กดน้ำอ่ะ
ลมแห้ง
อืม โอ้ยหนาว
อืม
พริกแกงนำเด้อแซ่บบ่
ครับ
อืม
อืม ไป ว่าเนื้อ อืม
อืม อืมลม
บรรยากาศโคตรหนาวเลย
บรรยากาศดีมากเลย
โอ้ นั่งกลางแจ้งเลยเนี่ย
<laughs> หนาว
แดดกระบมี
อืม
โอ้โห อืมฟินมาก อืม จำเก่งปู จำเก่งคำหนึ่งไง อืม ว้า
อืม
แซ่บบ่
แซ่บปะ
บ่
อืม ว้า หนาวก็หนาว <laughs>
อ๋อนี่จัง
อืม อ้าย
อื
อืม
ม
หนาว
กินในบ้านก็บ่กิน
อืม
หาตัก ลมหนาว อืม ขอผัก อืม
แซ่บค่ะพี่น้อง
หืม
แซ่บ
อืม อืมแล้วจังจ้ะ กุ๊กกุ๊กกุ๊กเนี่ย ทำสิ เออ อืม
เม็ดกระถินริมรั้ว อ่า
อืม สดชื่น
โอ้ลืมจกข้าวไปแล้ว อืม
เราเห็นบ่
โอ้ยน้ำตาไหล
จำเองเองเอง
เผ็ด หนาวก็หนาวเผ็ดก็เผ็ด แซ่บก็แซ่บ
ให้ให้อุ่นขึ้นบ่ หนาวคือเก่า
หนาวก็เก่า ท่านผู้ชม เผ็ดน้ำตาไหล สำหรับคลิปนี้อร่อยติดดาวก็ต้องขอลา ทุกคนไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดอะไรคะ
กด subscribe
กด subscribe ให้
กดกระดิ่ง
ช่องอร่อยติดดาว Channel ด้วยนะจ๊ะ
ดิ้ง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 
บ๊ายบายค่ะหนาวด้วย
อืม